แล้วก็นี่ ผงพวกเนี้ย ที่เป็นผงเหล็กเนี่ยคืออะไร ใช่คือมาแยกอะแยกตอนแยกเพื่อให้พระขายได้ พระเนี่ยแท้แล้วค่อยมาแยกบล็อกใช่ไหมค่อยมากำหนดพิมพ์ ทุกวันนี้พิมพ์มาก่อน ไม่สนใจว่าแท้มันข้ามขั้นไง สามเณรกับใครกด เหมือนพระวัดปากน้ำแม่ชีกดมาวางขายหน้าตู้ไอ้คนพูดเนี่ยนรกจะกินปาก ผมถึงบอกไงหาพระวัดปากน้ำที่แม่ชีไม่ได้กดมาขายผมหน่อยผมซื้อองค์ละ 20,000 ก็เขาใช้แม่ชีเป็นแรงงานกดนะ ผงตะไบ ตะไบอะไรครับ ตะไบอะไร ผงตะไบ คือแน่นอนครับการที่คุณจะเอาออกเป็นผงอ่ะคุณต้องใช้ตะไบตะไบเหล็กอยู่แล้ว เป็นผงของตัวตะไบ หรือตะไบไปตะไบเหล็กอะไรมา น่าสนใจ เซียนแถวบางกอกบอกว่าผมดูพระไม่เป็นนะครับใช่ผมก็ดูผมไม่เก่งเท่าเขาหรอกเขาเก่งกว่าผม ผมถามว่าผงตะไบเนี่ย ตะไบอะไร ตะไบมันเป็นเครื่องมือในการถู ให้เกิดเศษเหล่านี้ออกมา ตะไบจากเหรียญเลยเหรอ ว้าว เอาเหรียญอะไรมาตะไบ ดูก่อนกล้องอ่ะต้องเอากล้องแล้ว ตะไบจากเหรียญเลยเหรอ ตะไบจากเหรียญเลยเหรอใช่ป่ะเอาเหรียญรุ่นไหนมาตะไบครับ หลวงพ่อโวกเป็นคนสร้าง พระหลวงพ่อแดงชุดนี้แท้แต่ไม่ทันพ่อแดงเพราะบอกว่าโอ้น่าสนใจ นะครับแล้ว ที่พ่อแดงสร้างดูยังไง ที่พ่อแดงสร้างดูยังไง ผงตะไบ ลบคมจากเหรียญของท่านเหรียญทำที่วัดเหรอครับ นี่แหละนะนี่เราคุยกันด้วยเหตุผลนะ แร่เดี๋ยวขอกล้องหน่อย กล้องผมหายไปไหน เราอยากรู้ไปแล้วเราส่องเราก็เห็นแล้ว กล้องอยู่แถวนี้ไหมหรืออยู่ในกางเกงตัวนู้น มีกางเกงในห้องตัวหนึ่ง หูเหรียญหรือเปล่าคมบาดเนื้อ แร่ก็แร่มเป็นสีดำๆนะ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในเป็นอะไร แต่ผมอยากคุยกับคนที่บอกชุดนี้เพราะโหวกสร้างนะจำเข้ามา ผมบอกเลยคนนี้ดูพระไม่เป็นด้วย อธิบายให้ฟังหน่อยว่าพ่อแดงสร้างดูยังไง พ่อโหวกสร้างแยกยังไง จำเข้ามาพูดดูพระไม่เป็นด้วยผมทายให้เลย ใช่ แร่เหรอครับ แร่เหรอ เพชรหน้าทั่ง จะมีใคร ผมว่านี่มันเศษ ทองเหลืองนะ แต่ไม่ว่าจะเป็นเนื้ออะไรนะครับ ตัวประสานเขาก็นะ มีความหนึบนุ่มคล้ายๆกัน ใช่จริงๆเหรอ นะครับจริงๆเหรอ เราเชื่อว่าเป็นผงตะไบจากเหรียญหลวงพ่อจริงเหรอครับ ใครเป็นคนแต่งนิทานเรื่องนี้ขึ้นมา ผงตะไบจากยอดเจดีย์ ก้านฉนวนพระหล่อใกล้เคียงแล้วหลวงพ่อแดงมีพระหล่อรุ่นไหนบ้างครับ แล้วเราคิดได้ไง อ่ะส่งมาครับนางพญาปี3กว่าชุดที่พ่อโหวกสร้างอ่ะส่งมา ส่องแล้วเป็นทองเหลือง ทองเหลืองครับ ผมก็เห็นเป็นทองเหลือง ไม่ผมไม่ได้พูดเก่งครับผมคนเล่นพระไม่เป็นผมก็อยากหาความจริงไง พอผมรู้ความจริงผมก็จะได้มีความเข้าใจในพระเครื่องไง ผงพระกำแพงไม่ใช่อันนี้เป็นโลหะ โลหะยอดเจดีย์ ไม่มีคนรับมีก็ไม่ทันไม่เป็นไรก็ว่ากันมานะครับและที่ทันเป็นยังไงก็ผมต้องการคำอธิบายไง ฐานพระประธานคือพูดอะไรก็ได้ครับจะบอกว่าทำจากดาวนาแม็กก็ได้ จะบอกว่าเป็นพระที่ทำในปี 2600 แล้วย้อนทานแมชชีนให้พ่อแดงเอามาแจกก็ได้ คำพูดอะมันพูดอะไรได้หมดวันนี้ผมต้องการสิ่งที่จับต้องได้ ก็รอคนมาถามว่ามาตอบผมว่าเนี่ยมันคือใครเป็นคนสร้าง ใครเป็นคนสร้างใครจะตอบใครจะเป็นคนตอบได้ แลกกิมเซียวแลกกิมเซียวก็มาอ่ะไปไม่ยาก เอาเป็นว่าข้อมูลที่ผมได้มา หรือว่าผมยังไม่ตอบรอให้ใครมาตอบก่อน เป็นทองเหลือง คือผมก็ได้ข้อมูลจาก นะครับเจ้าของพระแล้วล่ะ คือผมอะ รู้คำตอบแล้วล่ะ แต่ผมแค่อยากจะรู้ไงว่า มีใครรู้สิ่งที่ผมรู้บ้าง คือคนที่กำหนดมาตรฐานสากลเนี่ยรู้หรือเปล่า แล้วถ้าพูดออกมาเนี่ย โอ้ยผมชอบคุณกาแฟครับมากเลย สุดยอด นี่ แค่คุณเอ่ยชื่อร้อยตำรวจเอกประสงค์เจิมพรได้คุณก็สุดยอดแล้ว นั่นแหละครับ คือคนที่ช่วยหลวงพ่อทำพระผง ร้อยตำรวจเอกประสงค์เจิมพร นี่สุดยอดเขาชื่ออะไรนะ แอดมินแคปไว้ให้ผมทีมันต้องอย่างนี้คุณเป็นเซียนพระหรือเปล่า แต่ผมอะ ให้การยอมรับข้อมูลคุณมากกว่าข้อมูลเซียนพระที่ผมรู้จัก ทั้งหมดในไลฟ์เนี่ยผมให้เครดิตคุณคนเดียวเลยชอบ ถ้ารู้จักร้อยตำรวจเอกประสงค์เจิมพรเนี่ย สุดยอดแล้ว ร้อยตำรวจเอกประสงค์เจิมพรเนี่ย คุณรู้ไหมครับ เขาเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกับองคมนตรี นะท่านธานินทร์ไกรวิเชียร โอ้โห สุดยอดจริงๆคุณเป็นเซียนพระหรือเปล่า นี่ปลื้มมากมีความสุขมากกับไลฟ์วันนี้ในครอบครัวสันขวานคุณเห็นไหม นะครับมีคนรู้ แต่สิ่งที่ผมอยากรู้ก็คือถ้าเขาพูดขึ้นมาเนี่ย คุณจะยอมรับข้อมูลเขาไหมแต่ผมยอมรับ เพราะนั่นคือข้อมูลจริง แต่ผมไม่รู้ว่าในวงการเขาจะยอมรับข้อมูลของ คุณคนนี้หรือเปล่า แต่ผมบอกว่านี่คือข้อมูลจริง นะครับ ผงตะไบที่เอามาทำคือเอามาจากเหล็กสายล่อฟ้ายอดเจดีย์ตีศูนย์น่ะ นี่สุดยอดพี่สุรเชษฐ์ใช่ท่านประสงค์เนี่ยเจิมพรเนี่ย แม้กระทั่งไปรับราชการที่ต่างจังหวัดวันศุกร์ก็ยังต้องนั่ง นะครับรถมาเพื่อมาช่วยพ่อแดงกดพระช่วงวันหยุดทุกเสาร์อาทิตย์ โหข้อมูลของพี่สุรเชษฐ์ก็ตรงเป๊ะ นี่คือความจริงไม่ใช่ตะไบจากเหรียญ ไม่ได้ผงอะไรต่างๆที่คุณเล่ามาข้อมูลจริงคือผู้ที่นะครับร่วมจัดสร้างพระผงชุดนี้คือตอนนั้นอาจจะเป็นร้อยตำรวจโทประสงค์เจิมพร และรู้ลึกถึงขนาดท่านมานั่งทำทุกเสาร์อาทิตย์เนี่ยนั่นคือข้อมูลที่ถูกต้องเป๊ะโป๊ะเชะกระเดะไปเลย ท่านถูกนะให้ไปรับราชการต่างจังหวัดท่านก็ยังกลับมา มีหลักฐานบันทึกแล้วทำไมเซียนพระไม่เอาหลักฐานเหล่านี้ ขึ้นมาทำให้ นะครับมันเกิดประโยชน์ แต่คนที่ให้ข้อมูลผมได้อะใน700กว่าท่านกลับเป็นคนที่บอกว่าตัวเขาไม่ได้เป็นเซียนพระ นี่รุ่นนี้พลล่มเนี่ยนะล่มไม่กลางไม่เป็นไรค่าย นะนเรศวรชะอำ สุดยอด พี่ธงชัยถนอมสิงห์ นี่แหละครับ เป็นข้อมูลที่ต้องจารึกและบันทึกเกี่ยวกับพระหลวงพ่อแดงชุดนี้ พอโวกสร้างอะไรสร้างคือมันเป็นคำพูดที่ฟังเข้ามาทั้งนั้นคนพูดแยกไม่ได้ดูไม่เป็นเชื่อป่ะล่ะ โอ้โห สุดติ่งกระดิ่งแมวผมไม่ได้ เล่นพระคนเดียวแล้วมีคนที่รู้เหมือนผม นี่ ถ้าคุณไม่เคยเห็นแบบนี้เยอะๆนะครับ เวลาเขาซื้อเป็นพ่อโวกเวลาขายเขาขายเป็นพ่อแดง นะ สุดยอดเห็นไหมเนี่ยร้อยตำรวจเอกนะครับ ประสงค์เจิมพรเนี่ยท่านเป็นเพื่อนสนิทกับประธานนายกองคมนตรีท่านธานินทร์ไกรวิเชียร เนี่ยข้อมูลเหล่านี้ต้องรีบทำบันทึก เห็นไหมครับสุดยอดผ่านไปอีกหนึ่งเรื่องวันนี้ เห็นไหมผมก็มีความสุขแล้ว นี่ สุดยอดครับพี่พงเพชรเนี่ยมันคือ อย่างเงี้ยมันเป็นข้อมูลที่ต้องมีคนรับรู้ ต้องมีคนรับรู้เห็นไหมครับอย่างเงี้ยแขวนสบายใจไหม นะคนที่บอกพ่อโวกนู่นนี่นั่นน่ะ คุณไม่เห็นตอบเลย สร้างยังไง แยกยังไง ไม่ได้ถูกด้วยนะ ผมแบ่งเข้ามาเนี่ยไม่ได้ถูกด้วย บอกได้คำเดียวครับไม่ถูกครับ แล้วผมมั่นใจจะแขวนพระที่ผมรู้ประวัติศาสตร์ ปกติสมเด็จหลวงพ่อแดง ที่เขาเล่นกัน องค์เป็นหมื่นนะ แต่ครับ แบบเนี้ย ถ้ามันมีอยู่ในมือเซียน กับอยู่ในบ้านเจ้าของพระเนี่ย ผมจะเลือกแขวนชุดที่มาจากไหนผมเลือกแขวนชุดนี้ เห็นไหมเนี่ยพี่เขาโอ้โหใส่ข้อมูลมาสุดยอดชอบอ่ะ นะเพราะสงบอกว่าพ่อแดงปลุกเสกจนเต็มสูตรสุดๆนี่ แต่อย่างที่ผมบอกไงนะครับว่ามันแท้ทั้งหมดอ่ะแต่ถามว่าถ้าผมจะเลือกแขวนชุดไหนผมเลือกแขวนชุดที่ผมนะครับ ได้ที่มาแบบเนี้ย บอกผมหน่อยปกติเขาเล่นเท่าไหร่สมเด็จพ่อแดงเนี่ย ตรงนี้มวลสารเยอะเก็บไว้องค์ได้ไหม นี่ พระพ่อแดงเนี่ยนักโทษเขาหลักประหารยังยิงไม่ออกเลยครับ ไม่ต้องสงสัยในอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ของพระหลวงพ่อแดงไว้เขาบันไดอิฐครับ ซองหน่อยได้เลยครับ มวลสารท่านจะหนึกนุ่มดีนะตัวประสาน ผมว่าถูกแล้วนะ แต่ถ้าถูกกว่านี้ ก็ให้ไม่ได้ เนื้อดิสโก้เหรอนะครับ เฮ้ยอันนี้ยันแปลก อ้าว อันนี้ยันแปลกเขาเก็บก่อนผมชอบเก็บยันแปลก อ่ะอันนี้เนื้อดำองค์เดียว นี่ นะเขาบอกเนื้อนี้แพงสวย พระไม่ได้ขายเลยครับเพราะอยู่ที่บ้านเจ้าของพระเดิมๆไม่ได้ใช้ อ่ะพี่สมชายปิดมาตั้ง2 องค์ให้ได้ให้ไป เหลืออะไร เนื้อดิน ตะกั่ว ที่หายากนะไม่ค่อยเจอ ซุ้มเรือนแก้ว แต่ผมว่า พระพ่อแดงที่ผมแบ่งให้เนี่ย เหมือนกับ ราคามัน แปลกๆอ่ะ